ขวดน้ำพลาสติกเทน้ำที่อุณหภูมิห้องลงไปเล็กน้อย รูปร่างของขวดปกติไม่มีการหดหรือขยายตัว แกล้งน้องบีบขวดให้ปริมาตรลดลงเล็กน้อย เทน้ำร้อนลงไป อุณหภูมิของอากาศด้านในสูง ความดันด้านในขวดมากกว่าข้างนอก จึงดันตัวให้ขวดขยายออกมา เทน้ำร้อนนี้ทิ้ง ลองใส่น้ำแข็งลงไปเพื่อให้อุณหภูมิในขวดต่ำลง เมื่ออุณหภูมิต่ำลง อากาศภายในขวดจะเย็นลงและหดตัวทำให้ความดันภายในขวดต่ำกว่าความดันภายนอก อากาศภายนอกจึงดันให้ขวดยุบตัวลง เหตุการณ์นี้จึงไม่ได้ต่างจากการที่เอาน้ำไปแช่ตู้เย็น และเมื่อน้ำเย็นขวดจึงบูบี้ ก่อนเก็บเลยแกล้งน้องเทน้ำร้อนลงไปอีกรอบ ขวดจึงออกมาเปล่งปลั่งเหมือนตอนต้น ความรู้นี้อยู่ในหนังสือเรียนวิทย์ม.1 เทอม 2 เรื่องที่ 3 ความร้อนกับการขยายตัวของสสาร ในคลิปนี้ใช้อากาศ อากาศจะมีปริมาตรเพิ่มขึ้น เพราะเกิดการขยายตัวเมื่อได้รับความร้อน และในทางตรงข้าม อากาศจะหดตัวเมื่อสูญเสียความร้อนนั่นเอง